นะครับผมอุดรธานีสนุกมากโตเกียวลำซิ่งนะครับผมขับรถกลับบ้านคนเดียวเงาๆอีกแล้วตามเคย ตามภาษาหนุ่มน้อยร้อยอาชีพนะครับผมขอบคุณนะครับ ชาวอุดรธานีแล้วเจอกันใหม่นะครับ กับวงใหญ่ตีสามเลิกงานแล้วครับ
เอ้ย ยกได้แก้วกระไดยะสิโจ้ไปหลายมันสีละลายวันนี้สวัสดีทีมงานด้วยนะครับตำแซบอุดรฮอดกันฮอดเซละบูเมาไปบูนี่อีแม่ฮอดบอ ส่องเบิ่งทางนี่ก่อนลำโพงฟังขวาก่อนละเป็นจังไดสนอกว่า คือเต้นคักเต้นแน่แท้ อ่า ขอบพระคุณมากมายอาทายขึ้นมาด้วยเด้อ คุณเจ้าภาพกันทายขึ้นมาหน้าเขาจะสีขาว กฎกติกาของเราวันนี้ เซลฟี่ขึ้นมาไม่ว่างเพราะว่าเกาหำเล่นอยู่ ตัวจริงไปไหนตัวจริงรอบ่ ฮะฮะฮะ บอรอเจ้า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 อ่า ขอบคุณครับอย่าจับเฉยๆสิ แบงค์ซาวไปไหน เฮ้ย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  ไปรุ่นอุดรอยู่ไหนนะ จากมาตั้งแต่ออกโรงเรียนบ่ได้เรียนเรียนต่อ ไปกระเป๋าขึ้นรถบขสไปอยู่กทมเป็นลูกจ้างรายวันเก็บเงินเก็บทองสร้างตัวตามฝันจนเวลาพัดผ่านจนมาลืมเรื่องราว จนมาหอดนาเทศกาลลงมาจากบ้านเทศกาลบ้าน พ่อลงรถบัสจากอีอย่างนั้นเอา ตัวดำกูลู่แลนเข้ามาทางเอาได้ยินคนห้องได้ยินคนเบาระวังเด้อเจ้าระวังเสือควายขาดเสือควายอายขาดระวังควายอายโต วายวายวายคือมาตัวใหญ่ที่อายควายตัวดำผู้ลูก อายจับควายไว้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโสดน้องยานนาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโสดน้องยานควายต่ำควายต่ำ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 อุดรขอเสียงหน่อยเร็ว พอนาเทศกาลลงมาจากบ้านเทศกาลบ้านเรา พ่อลงรถบัสจากอีอย่างนั้นเอา ตัวดำกูลู่แลนเข้ามาทางเอา ได้ยินคนห้องได้ยินคนเบา ระวังเด้อเจ้าระวังเสือควายขาดอาเสือควายอายขาดระวังควายโอ้โห วายวายวายคือมาตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำผู้ลู อายจับควายให้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโสดน้องยานอาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโสดน้องยานควายตำเอ้าตำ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 วายวายวายคือมาตัวใหญ่แท้อายควายตัวดำผู้ลู อายจับควายให้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายโสดน้องยานอาลีควายบ่พ้นน้องยานควายโสดน้องยานควายตำควายตำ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 ควายตำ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  วัยรุ่นอุดรอยู่ไหนครับวัยรุ่นอุดร สวัสดีแม่น้ำเด้อ มันรอมันรอมันติดระบบระทบเลือดไอมันก่อนระถอยไปทั้งไก่มาผู้สาวเอาที่เขารันหอ เราไปในงานมันดังสถานสลักกันหันกว่าไอสะโตกอกสะถึงพื้นที่เสียเขาแท้แท้ละน้อง เขาคงสีขันเขาคงสียอมจุดกอกคอยเยาะเราแต่สีเฮ็ดกันโลดเขาว่าอยากขึ้นภาพให้บาดใจ ไอ้สุขให้สัตว์ปันเอาผู้เดียวสะเด้อซ้ำไปเด็กคือสาววัดสั้นใจเอื้อไอแน่เด้อยามเธอมีแห่งเกิดฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอละกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยยังกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแหงเจ้ามาเหมือนหนาหน้าตากาล้อมาหนาท้องมันใจน้องมันแผ่มามาถึงเงินเขาอวยมันกาเรียกแหวก เงินไอ้บ่หนาหนาตาบ่พานมาหลักบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจขึ้นลำเจ้าบ้าภูเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงที่น้ำเจ้าจะสอดแจ้งคิดจอดจังเป็นสะแลงใจ เสียงดีมีแห้งเสียงดีมีเฮียหรือไปไหนเป็นคือสวัสดิ์สั้นใจเออไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งคือทอดไอแน่เด้อยามเธอละกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคย เกิดอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแห่ ขอบพระคุณมากมายครับ เกิดอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อละยามเธอมีแห่ง อาต้องมาหนักท้องมันใจน้องมันแผ่มาปากถือเงินเขาหวยบ้านกาเล่แหวน เงินได้บ่หนาหน้าตาบ่พักมาหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจลำเจ้าบ้าภูเขามาแต่ มือแรกนี่ละเขาสี่เปิดช่องทำการแสดงที่นำเก้าเชิญสวัสดิ์แจ้งที่เก่าจังสาแลงไป แซ่บอีมีแห้งแซ่บแอบมีเฮียงคือไทยใดเรื่องผู้สอง ไอ้คือไทยแน่เด้อทั้งเสียงรู้คือพอไทยแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือพอดแฟนเก่า พี่เธอ สี่คักคักสี่คนคักคักสี่คักคักสี่คนคักคักสี่ละบอนอละสี่นาเวที ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ สวัสดีไทยพี่น้องบ้านเหลี่ยมเด้อเหลี่ยมมากมากเหลี่ยมคือซื้อบ้านบ่ มองนั่นเหลี่ยมบ่ ตา เอาไปให้ผู้ใดให้น้องโตเกียวบ่ นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์ขายลูกโป่งพร้อมตีใหญ่ ขอบพระคุณพี่สาวจากนิวซีแลนด์นะครับลูกโป่งน่ารักน่ารักอ่า มือนี้มาเอาบุญเอาท่านน้ำกันครับพี่น้อง อุดร